ริงอย่างที่มันพูดนะเหี้ยบ้านมันยังไม่มีปืนยังไม่มีปูนเลยสัส ไปช่วยกันจับโจรให้ได้นะไอ้เหี้ย พวกมึงไปช่วยกันจับโจรให้ได้นะ แชร์แม่งไปเลยไอ้สัส กูสงสารมัน
ยินดีต้อนรับเข้าสู่กูบ้าไม้ด่าง Channel นะครับผม อย่ากดข้ามไปแม้แต่วินาทีเดียวนะครับ เพราะว่าคุณจะพลาดเรื่องราวดีๆ สาระสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของต้นไม้และมันสำคัญกับการที่คุณจะต้องเลี้ยงต้นไม้มากนะเว้ย ติดตามกด Subscribe นะครับ ไปถูกใจกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับ แล้วคุณจะได้เจอผม แล้วคุณจะได้ข้อมูลดีๆ จากผมจากกูบ้าไม้ด่างรวมทั้งเพจกูบ้าไม้ด่างด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
เมื่อกี้ ผมไปอ่านข้อความอยู่ในเพจหนึ่งที่ผมเพิ่งแชร์ไปเมื่อกี้ ผมไปอ่านข้อความอยู่ในเพจหนึ่งที่ผมเพิ่งแชร์ไปเมื่อกี้ พวกมึงใครเข้ามาเนี่ยพวกมึงแชร์ไว้เลย พี่ๆน้องๆเท่าไหร่มึงไปกดแชร์ไว้ก่อนเลย ผมไปอ่านข้อความนะครับนายกช้าง ผมไปอ่านข้อความอยู่ ข้อความหนึ่งพอดีผมก็ วันนี้ผมมาตั้งใจแม่งจะไม่ไลฟ์แล้วไอ้เหี้ยกูจะไม่ไลฟ์แล้ว ตอนนี้กูจะไม่ไลฟ์ทีแรกกูจะไม่ไลฟ์แล้ว บังเอิญแม่งไปเจอข้อความอยู่ใน ฟีดของ Facebook อ่ะ แล้วก็มีน้องผู้ชายไม่รู้เป็นพี่กูหรือว่าเป็นน้องกูนะ เลี้ยงกล้วย แดงอินโดไว้ต้นหนึ่ง กะว่าแม่งจะทำ กะว่าแม่งจะเลี้ยงกล้วยแดงอินโดคือเลี้ยงไว้ประมาณ 7-8 เดือนละแล้วไอ้เหี้ยแม่งก็มีหน่อแม่งฟูเลย หรืออยู่ต้นหนึ่งนะ แล้วก็วางแผนแม่งจะเอากล้วยแดงอินโดเนี่ยขาย วางแผนว่าจะเอากล้วยแดงอินโดนี่ขาย มันโดนขโมยไอ้เหี้ย กูอ่านแล้วก็กูเจ็บปวดแทนมากเลยไอ้เหี้ย กูเจ็บปวดแทนมากเลย เขาเลี้ยงต้นเดียวนะมึง นี่ถ้าเกิดว่าฝูงบินหน่วยรบพิเศษที่อยู่บ้านกูช้างแม่งตื่นเช้ามาแม่งหายไป30ฝูงเนี่ย 30-40 ฝูงเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตกูวะกูก็มานั่งคิดนะครับเสร็จเรียบร้อยแม่งผมก็ไม่รู้ว่าผมก็รู้สึกอยากให้ไอ้เหี้ยน้องไอ้น้องคนนี้แม่งไปต่อว่ะ กูก็เลย ลั่นนะครับ กูเลยลั่น ไปบอกน้องเขาว่าเอ้ยกูอยากให้น้องมันไปต่อ กูจะมอบช้างเหลืองต้นหนึ่งให้มัน นะครับแล้วก็ให้มันฟูมฟักแล้วก็ให้มันไปต่อ นะครับแล้วก็พอดี น้องแม่งติดต่อมาแล้ว เอาเบอร์มาให้กูด้วยกูก็เลยจะโฟนอินคุย แต่กูจะไม่บอกมันนะมึง กูจะไม่บอกมันว่ากูกำลังไลฟ์สด แล้วก็กูจะไม่บอกมันว่ากูไลฟ์สด แต่ว่ากูก็อยากจะฟังมันว่ามันเกิดอะไรขึ้นอะไรยังไงแบบไหนนะพวกมึง น้องมันให้เบอร์กูมาละ พวกมึงเงียบๆกันนะ อย่าแสดงความคิดเห็นที่เสียงดังนะไอ้เหี้ย พวกมึงอะอย่าแสดงความคิดเห็นให้เสียงดังมึงกดแชร์แม่งเลย มึงกดแชร์แม่งเลยไอ้น้องคนนี้แหละน้องคนนี้รักไม่เท่าเข้าใจเห็นไหมไอ้แค่ชื่อเฟซมันก็ไอ้เหี้ยแม่งน่าค้นหาละ พอดีกูใช้โทรศัพท์ส่วนตัวของผมน่ะไม่ได้นะครับเพราะว่าผมต้องใช้ไลฟ์ไง เนี่ยไอ้น้องคนเนี้ย เนี่ยไอ้น้องคนเนี้ย ไอ้น้องคนนี้แหละ ไอ้เฮียน้องคนนี้แล้วโทรศัพท์กูก็มีอีกเบอร์หนึ่งเบอร์นี้เบอร์ตอง5นะมึงแต่ว่าใส่ในโทรศัพท์ที่เฮียมากกูก็ไม่รู้จะทำยังไงกูก็จะเอาเบอร์นี้แหละโทรไปหามัน กูจะเอาเบอร์นี้โทรไปหามันเพราะกูจะ ให้ช้างมันเชือกนึง เดี๋ยวกูจะโทรหามันแต่มันไม่ได้อยู่ในเพจเราหรอกนะเพราะว่ามันอยู่ในกลุ่มกล้วย กูจะโทรหามันเดี๋ยวนี้นะพวกมึงเงียบๆนะพวกมึงอย่าเสียงดังนะเดี๋ยวเขาจะได้ยินนี่ กูจะโทรแม่งตอนนี้แหละ กูเพิ่งเติมตังค์ไป300เฮียไม่รู้คุยได้นานเปล่า
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลสวัสดีครับผม
สวัสดีครับพี่
เฮ้ยอันนี้พี่บอยกูบ้าไม้ด่างเด้อ
อ๋อสวัสดีครับพี่ครับ
เอ๊ะเป็นไงมาไงวะอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ผมอายุ30กว่าแล้วครับพี่
กว่าก็แปลว่ามึงเป็นน้องกูแหละ
<laughs> ครับ
กว่าเท่าไหร่ครับ39
ใช่ครับประมาณ37ครับพี่
อ๋อ37มึงเป็นน้องกูแน่นอนแหละ
ครับผม
โอเคเป็นไงมาไงเล่าให้ฟังหน่อยดิมันเกิดอะไรขึ้นวะ
ก็ กล้วยแดงอินโดต้นเนี้ยนะครับพอดี
อืม
เมื่อตอนต้นปีอ่ะมีผู้มีพระคุณท่านหนึ่งอ่ะเขาส่งมาให้ผมปลูก
อืม
เขาบอกว่าเขาเห็นผมเหมือนมันไม่ค่อยมีอย่างเงี้ย เขาบอกว่าจะได้เอาไว้ทำทุนเอาไว้ขายแล้วก็ช่วยครอบครัว
อืม
เขาก็บอกว่าเดี๋ยวเขาขอแค่หน่อเดียวถ้าเกิดว่าผมปลูกแล้วมันมีหน่อเงี้ยให้ผมส่งคืนให้หน่อนึง
อืม
ผมก็ดีใจเพราะว่า พี่คนที่เขาให้ผมมาเนี่ยเขาก็เหมือนกับว่าเขาก็มาเคยมาซื้อกล้วยมาอะไรจากผมเนี่ยบ่อย
อืม
ก็เหมือนกับว่ารู้จักกันก็เขาก็ใจดีมากนะครับ
อืม
ผมก็ปลูกแล้วก็ดูแลมาอย่างดีเลยครับพี่ก็เพิ่งจะมีหน่อตามในรูปอะครับเพิ่งจะมีหน่อได้ประมาณสักประมาณสักเดือนหนึ่งเพิ่งจะขึ้นหน่อมาพี่
อื ม อืม
ก็ตั้งใจว่าจะเอาเงินจาก ที่หน่อที่มันออกมาเนี่ยเอามา ช่วยเหมือนกับว่า ปลดหนี้ใช้หนี้ให้กับทางที่บ้านนะครับแล้วก็ เอามาทำบ้านให้แม่อยู่ใหม่
อืม
แบบว่าค่อยๆทำไปรวมกับเงินที่ผมทำงานด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ยครับ
อืม
แต่ทีนี้ผมอะทำงานประจำก็จะอยู่บริษัท ตั้งแต่วันจันทร์จนถึงวันเสาร์เลยครับพี่จะกลับบ้านทุกวันอาทิตย์
อืม
ก็วันอาทิตย์ก็จะกลับไปดูแลแม่ไปดูแลต้นไม้อะไรเงี้ยที่ผมปลูกไว้ที่บ้าน
อืม
ก็ มีเมื่อเช้าเนี่ยครับผมแต่งตัวจะไปทำงานแล้วทีนี้ พี่สาวโทรมาจากบ้านว่า
อืม
กล้วยมันหาย
อืม
ทีนี้ผมว่า มันใจมันแบบมันไปเลยอะครับพี่เพราะว่ามันเหมือนกับว่าเราฝากไว้กับไอ้เนี่ยที่เราทำไว้อะเราแบบ เหมือนเราฝากเอาไว้แล้วเหมือนกับว่าเฮ้ยมันคือความหวังเราแล้วอะพี่แบบ
อืม
เหมือนกับว่าก็มีคนทักมาถามว่าเอ้ยหน่อไม่มาหรือยังอะไรอย่างเงี้ยพี่อยากได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันก็เหมือนกับว่าเราวาวแล้วเฮ้ยถ้าเราได้มาสักเนี้ยสัก20,000 30,000 40,000เงี้ยเรายังมา ช่วยเทปูนในบ้านทำข้างฝาบ้านให้แม่อะไรอย่างเงี้ยครับให้มันดีขึ้น
อืม
มันทุกวันเนี้ยบ้านผมมันก็ เหมือนกับว่าก็ยังเป็นบ้านไม้ธรรมดาพี่กระเบื้องแล้วก็
อืม
พื้นอ่ะยังเป็นพื้นดินอยู่เลยครับยังไม่ได้พื้นปูนเลยเพียงแต่ว่าเป็นพื้นดินแล้วก็ เหมือนกับว่ามีเสาปูนยกลานขึ้นมาทำเป็นที่นอนอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ก็คือแบบก็เสียใจอะพี่เมื่อเช้าก็รีบรีบออกจากงานแล้วก็รีบรีบกลับไปบ้านไปดูว่าแบบ พอเรากลับไปเห็นแล้วแบบ เฮ้ยมันเหลือแต่หลุมเปล่าๆอ่ะมัน
อืม
ไม่เคยมีไอ้ที่เราเฮ้ยเราต้องกลับไปดูทุกอาทิตย์ไป
อืม
เห็นมันทุกอาทิตย์อะไรเงี้ยมันท้ออ่ะพี่มันแบบมันเสียใจอ่ะว่าทำไมเฮ้ยทำไมมันต้องเป็นเราอ่ะนี่มันต้องแบบมาเจออะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม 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 อืมเข้าใจเข้าใจทีนี้ เราเลี้ยงไม้อะไรบ้างในบ้านน่ะ
ก็ส่วนใหญ่อะที่ผมปลูกก็คือจะเป็นกล้วยพันธุ์ต่างๆ ปลูกทยอยขายหน่อละ200 300อะไรพวกเนี้ยครับ ก็จะเป็นกล้วยสายพันธุ์แบบ สาวกระทือผอพม่าแหกคุกแบบเป็นสายพันธุ์สวยงามสายพันธุ์ทานอร่อยหลายๆสายพันธุ์อย่างเงี้ยครับ
อืม
ก็จะปลูกพอมีหน่อแล้วก็เอามาลงขายในเพจ พันไม้บ้าง
อืม
เพจที่เขาเรียกว่าอะไรนะกล้วยสายพันธุ์ต่างๆอะไรเงี้ยครับ
อืม
ก็ส่วนใหญ่ก็คือจะขายเป็นรายได้ทุกอาทิตย์อะก็คืออาทิตย์ละสักหน่อสองหน่อส่งให้ทางพี่ๆที่เขาทักมาถามอะไรเงี้ยครับ
อืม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 
แล้วก็มี ไม้ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ก็เป็นพวก ผลไม้ที่ปลูกเอาไว้เหมือนกับว่า แปลกๆบ้างอะไรบ้างเงี้ยครับแต่ว่าก็ยังไม่ได้ออกผลออกอะไรให้เราขายอย่างเงี้ยครับก็เหมือนกับว่าเราก็ปลูกทยอยปลูกไว้ มีอะไรที่รู้สึกว่าเฮ้ยมัน ปลูกเอาไว้แล้วมันน่าจะออกผลได้อะไรผลได้แล้วก็เอามาปลูกเอาไว้นะครับพี่
อืม คือไอ้ด่างๆเนี่ยที่มีอยู่ในบ้านนี่แม่งมีกล้วยแดงอินโดต้นเดียวเหรอ
มีแดงอินโดต้นหนึ่งครับแล้วก็มีน้ำว้าต้นหนึ่ง
อืม
มีน้ำว้าต้นหนึ่งครับแต่ว่าเราน้ำว้าตัวเนี้ยมันจะอยู่หน้าบ้านเลยแต่ว่า เมื่อคืนเนี้ยน้ำว้าไม่โดนขโมยครับเพราะว่าหน่อมันยังเล็กอยู่มันเพิ่งแทงหน่อออกมาครับ
เหรอ
แต่ว่าน้ำว้ามันเป็นต้นใหญ่แล้วก็คือ มันเป็นน้ำว้าที่มันอยู่มานานแล้วครับคือ
อืม
อยู่มาก่อนที่เหมือนกับว่าตลาดกล้วยมันจะดังขึ้นมาครับเหมือนว่ามันมีอยู่กับที่บ้านอยู่แล้วต้นหนึ่งครับมันก็เลยอยู่เรื่อยมา
น้ำว้าด่างใช่ไหม
ใช่ครับเป็นน้ำว้าด่างครับพี่
อืม แล้วเออพอไปแจ้งความอะไรพวกนี้เสร็จแล้วเกิดอะไรขึ้นต่อไปตอนนี้หมายถึงว่ามันไปถึงลำดับไหนละ
เมื่อเช้านี้ทางผม ออกจากที่ทำงานก็เข้าไปที่สอนอนะครับเข้าไปแจ้งความทีนี้
อืม
เข้าไปรอบแรกเนี่ย เขาก็ยังรับแจ้งครับเขาบอกว่าให้ผมต้องกลับไปบ้านก่อน
อืม
กลับไปบ้านเสร็จแล้วก็ ให้ถ่ายรูปเบอร์โทรศัพท์ของสอนอไว้แล้วก็ให้กลับไปบ้านก่อนแล้วก็ ให้ไปตรวจสอบรายละเอียดที่บ้านให้เรียบร้อยแล้วค่อยโทรกลับมาแจ้งอีกรอบหนึ่งแล้วเดี๋ยวเขาจะให้ร้อยเวรไปดู ก็ประมาณสัก10 โมงกว่าเขาก็ให้ร้อยเวร กับตำรวจอีกท่านหนึ่งอะครับเข้าไปดูสถานที่ ไปเก็บรูปแล้วก็ไปเก็บหลักฐานต่างๆ แต่ว่าพอ เข้าไปแล้วอะครับ
อืม
คือพอเราแจ้งว่าเราเหมือนกับว่าเฮ้ยเราสงสัยบุคคลนี้อะไรเงี้ย ก็เหมือนกับว่าก็คือเขาก็บอกอย่างเดียวคือไม่สามารถไปดูได้ไม่มีหลักฐานอะไรเงี้ยครับ
เหรอ เรา
ใช่ครับ
ไม่เราแน่ชัดถึงขั้นที่เรารู้สึกว่า หมายถึงว่า คือเราสงสัยแต่ว่าเขา มัน
ใช่ใช่สงสัยแต่เรายังไม่มีหลักฐานที่จะแน่ชัดขนาดนั้นนะคือบ้าน
อื มแต่ไม่ได้ติดกล้องวงจรปิดอะไรเลยเนาะอืมเข้าใจเข้าใจ
ใช่ครับคือเหมือนกับว่าบ้านผมเนี่ย มันจะเป็นที่ที่เหมือนกับว่าที่เขาแบ่งให้คนทำกินนะครับแต่ว่าไม่สามารถขายได้เขาเรียกเหมือนเป็นที่สหกรณ์ ที่ราชพัสดุประมาณนั้นนะครับไม่ใช่ที่ของตัวเองอะครับ
อืม
ก็คือมันจะแบ่งเป็นล็อกๆหลังบ้านผมมันก็จะเป็นถนนหน้าบ้านผมมันก็จะเป็นคลองอะครับ
อืม
ก็คือทางเข้าบ้านผมเนี่ยมันก็จะอยู่หลังบ้านก็จะมีถนนวิ่งเข้าไป
อืม
จนถึงในบ้านนะครับ
อืม
ก็ต้นกล้วยเนี่ยมันก็จะปลูกอยู่ห่างจากบ้านผมก็ประมาณไม่ถึง20 เมตรหรอกครับมันจะเป็นถนน
อืมอืม
เหมือนกับว่าเป็นถนนซึ่งถ้ามองจากด้านนอกเนี่ย มันก็มองไม่เห็นมองไม่เห็นอยู่แล้วว่าบ้านเราปลูกอะไรไว้บ้าง มันจะมองไม่เห็นเลยแล้วทีนี้ถ้าคนจะมาขโมยได้เนี่ยคือต้องเป็นคนที่เคยเข้ามาจริงๆแล้วก็ ต้องรู้จักพื้นที่ตรงนั้นจริงๆอะครับเพราะว่ากลางคืนมันจะมืดมากมันไม่มีไฟถนนไม่มีอะไรอะครับ
อืม อืม
จะมืดมากซึ่ง ช่วง2-3 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยมันก็มีแค่ไม่กี่คน ที่เข้ามา มาดูกล้วยที่บ้านผมนะครับ มาดู ก็จะมีอยู่ ก็ขอไม่เอ่ยแล้วกันนะครับก็คือเนี่ย
อืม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 
ที่เขามาดูเนี่ยกล้วยแดงอินโดเนี่ยเขาอยากจะได้หน่อเขาก็มาดูตลอดทุกอาทิตย์เลยอะไรเงี้ย
อืม อืม
ซึ่งผมกล้าบอกเลยว่าคนอื่นไม่เคยมีใครเข้ามาดูไม่เคยมีใครรู้เลยว่าที่บ้านผมปลูกอะไรไว้อยู่ตรงไหนอะไรเงี้ยครับ
อืมอืม อืมอืมอืม
แล้วกลางคืนนะมันมืดมากถ้าเกิด จะบอกว่าถ้าเป็นขโมยจากข้างนอกเนี่ยแล้วเดินมาส่องหาตามบ้านเนี่ยผมว่าไม่น่าจะใช่แน่นอนครับ
อืมอืม
มันต้องแบบรู้ก่อนว่ามันต้องอยู่ที่นี่ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยครับผม
อืม
คือเหมือนกับว่าต้องเห็นแล้วต้องรู้แล้วแล้วก็คือต้องจงใจเข้ามาเอาวันนั้นนะวันที่เราไม่อยู่จริงๆอะครับ
อืม ก็เอาอย่างนี้ เอาอย่างนี้ เอาอย่างนี้นะ
ครับครับผม
คือผมก็ไม่รู้หรอกว่า ตำรวจเขาจะจับ โจรได้หรือเปล่า แล้วก็
ครับ
ผมได้พูดไปแล้วเนาะ ผมได้พูดไปแล้วแล้วก็ผมจะทำในสิ่งที่ผมพูด ความหมายก็คือ มันมีเงื่อนไขแบบนี้นะ
ครับผม
ผมมีหูช้างด่างเหลืองอยู่ต้นหนึ่ง ผมตีราคามันอยู่ที่ประมาณ 50,000 ฟังนะ
ครับผม
ประมาณ50,000 บาท ผมได้พูดไปแล้วว่าให้ผมก็จะให้ แต่มีเงื่อนไขนิดนึง กรณีที่หนึ่ง ถ้าเกิดตำรวจจับโจรได้
ครับ
ฟังนะ ถ้าตำรวจจับโจรได้
ครับผม
ส่งต้นนี้มาคืนผม
ได้ครับผม
แต่ผมจะไม่เอากลับมาไว้เป็นของตัวเองนะ ผมจะเอาต้นนี้เนี่ย มาประมูลขาย นะ แล้วผมจะเอาตังค์เนี่ยไปซื้อของแจก
ครับผม
แต่ในกรณีที่ จับโจรไม่ได้ แต่น้องต้องซื่อสัตย์กับพี่นะ ไม่รู้ละเพราะว่า
ครับผม
คนติดตามเพจพี่เยอะมากเลย
ได้ครับ
คือพี่ยกให้น้องเลย คือต้นเนี้ยเอาไปฟูมฟักแม่งแล้วมึงก็ไม่ต้องซีเรียสว่าไอ้เหี้ยมึงจะ ตำรวจจะจับโจรได้หรือไม่ได้ในช่วงเวลานี้แต่มึงอ่ะมีต้นอีกต้นหนึ่งมึงสามารถเอาไปฟูมฟักได้เลยก็หูช้างด่างเหลืองต้นนี้ เดี๋ยว รอพี่แป๊บนึงนะ
ครับครับผม
มึงคงไม่เห็นต้นนี้หรอก เพราะว่า คนที่เห็น อยู่ก็คือลูกเพจของพี่
ครับผม
คนที่เห็นก็คือลูกเพจของพี่ แล้วก็ต้นนี้ก็มีมูลค่า 50,000 ไม่ต่ำ โอเคนะ ทีนี้
พี่จัด
เอง
ครับ
ยังไม่ต้องเห็นตอนนี้หรอก แต่กูเห็นใจมึงมาก พื้นบ้านมึงแม่งยังเป็นดินอยู่เลยใช่ไหม
ใช่ครับพี่
พื้นบ้านมึงยังเป็นดินอยู่เลยไอ้เหี้ย คือกูก็ไม่รู้นะว่าทำไมกูถึงทำอย่างนี้ลงไปแต่กูเห็นใจมึง กูเห็นใจมึง กูจะเอาต้นเนี้ยให้มึง มีเงื่อนไขแค่เนี้ย แล้วกูให้แล้วคือกูไม่เอากลับคืน ความหมายก็คือถ้าเกิดว่ามึงได้ต้น แดงอินโดมึงคืนกลับมาเท่ากับมึงจะต้องยกต้นนี้ให้เพื่อที่จะให้กูเอามาประมูลขายแล้วกูจะเอาเงินทั้งหมดเนี่ยแม่งมาซื้อของแจกโอเคไหม
โอเคครับพี่ผมสัญญาครับ
เท่ากับว่า เราต่างคนถ้าเกิดว่ามึงได้ต้นไม้ได้กล้วยแดงอินโดมึงคืน เท่ากับว่ากูก็ไม่ได้รับต้นนี้คืนแต่เราต่างคนต่างได้ให้ด้วยกันทั้งคู่โอเคไหม
โอเคครับพี่
มึงไม่เห็นต้นนี้หรอกแต่มีคนประมาณเกือบ200คนในเพจกูตอนนี้ที่กูไลฟ์สดอยู่ตอนนี้เขาเห็น มึงชื่อจริงชื่ออะไรนะมึงชื่อเล่นชื่ออะไรนะ
อ่าชื่อจริงชื่อวิทยาครับชื่อเล่นชื่อวิทย์ครับ
วิทย์ มึงชื่อเล่นเหมือนกับ เพื่อนรักของกูอยู่คนหนึ่งเลยบังเอิญมากๆไอ้เฮียวิทย์ เนี่ยเป็นเพื่อนรักของกูเลย พี่ยกต้นนี้ให้มึง จนกว่าที่มึงจะเจอ แดงอินโดต้นนั้น ฟังนะ
ครับพี่
จนกว่าที่มึงจะเจอแดงอินโดต้นนั้นแล้วมึงเอาต้นเนี้ยไปฟูมฟักให้ดีๆ ถ้าสักวันหนึ่ง ไอ้ต้นไม้ต้นนี้เนี่ยแม่งเสือกได้หนอได้กอได้ต้น มึงเอาสักต้นหนึ่งนะครับ มาแจกแฟนเพจกูก็แล้วกัน
ครับผม ได้ครับพี่
นะอันนี้กูยกให้มึง กูยกให้มึง มึงไม่เห็นหรอก
ครับ
แต่คนที่อยู่ในเพจกูบ้าไม่ด่าไอ้เหี้ยแม่งตอนนี้200กว่าคนแล้วไอ้สัตว์ นะ
ครับผม
โอเค โอเคพี่ยกให้มึงแล้วนะ พี่ยกให้มึงแล้ว
พี่ครับผม
แล้วมึงส่งที่
ขอบคุณพี่จริงๆนะครับขอบคุณพี่มากๆเลยนะครับเดี๋ยวผมจะทำตามสัญญาทุกอย่างที่คุยไว้กับพี่เลยนะครับ
มึงส่งที่อยู่มาให้กูเลยแล้วกูจะส่งต้นไม้ต้นนี้ไปให้มึงวันพรุ่งนี้เลย
ครับพี่
กูให้กำลังใจมึง มึงเข้าใจไหม
ขอบคุณครับขอบคุณครับพี่ขอบคุณมากๆครับ
กูให้กำลังใจมึงไปต่อเลยไอ้เหี้ย
ขอบคุณที่สุดเลยครับพี่
แม่งวงการไม้ด่างไอ้เหี้ยมันจะไม่หยุดอยู่ตรงนี้หรอกมันจะไปไกลไอ้เหี้ย มึงห้ามหยุดนะ มึงปลูกแม่งเลยไอ้เหี้ยวงการไม้ด่างต้องการคนอย่างมึง มึงเข้าใจไหม วงการไม้ด่างมันต้องการคนอย่างมึง เพราะว่าคนอย่างมึงเนี่ยมึงยังคิดถึงคนเดียวต้นไม้ไหมมึงแล้วมึงอยากจะเอาหน่อให้คนที่มีพระคุณกับมึง
เข้าใจครับพี่
มึงเข้าใจไหม มึงสุดยอด
ขอบคุณครับพี่เข้าใจครับ
มึงเอาใจกูไปเลยไอ้สัตว์ ต้นไม้ต้นนี้นะถ้าพูดถึงเป็นเรื่องของมูลค่านี่แม่งกระจอกสำหรับชีวิตกูเลยแต่กูชอบเพราะว่ามึงอ่ะเป็นคนที่ เพราะว่ามึงเนี่ยเป็นคนที่กตัญญู กูชอบ โอเคไหม
ครับพี่
กูรักมึงกูไม่รู้จักมึงหรอกกูเลยไม่รู้ว่ามึงเป็นใคร
ขอบคุณครับ
นะแต่กูรักมึงเพราะว่ามึงมีความกตัญญูกูก็ไม่รู้เหมือนกันว่ากูทำเหี้ยอะไรลงไปแต่กูทำ กูอยากทำกูอยากให้มึงทำแบบนี้ต่อโอเคไหม
โอเคครับพี่
โอเค ขอบคุณมาก
ขอบคุณพี่มากๆนะครับขอบคุณที่สุดเลยครับพี่ผมจะดูแลให้ดีที่สุดเลยครับพี่
จัดไปกูจะเอาดินในจินตนาการของกูที่กูขายอยู่ในเพจของกูเนี่ย ส่งไปให้มึงอีก10 กิโล เมื่อวันหนึ่งต้นนี้แม่งลากแม่งเต็มกระถางมึงต้องเอา ดินในจินตนาการของกูเนี่ยเอาไปเปลี่ยนโอเคไหม
โอเคครับพี่
สุดยอด มึงสุดยอดละ โอเคนะงั้นเดี๋ยวพี่
ครับผม
ไม่รบกวนเวลานอนของมึงแล้วนะตอนนี้แม่งไอ้เหี้ยแม่งตอนนี้มัน4 ทุ่มแล้ว
ครับผมขอบคุณนะครับพี่ขอบคุณจริงๆครับพี่
มึงส่งที่อยู่มาให้กูเลยกูจะส่งต้นนี้ไปให้มึงวันพรุ่งนี้เลย
ครับผม
โอเคขอบคุณมากนะ
ครับพี่ขอบคุณนะครับ
โอเค โอเคครับผมสวัสดีครับ
ครับพี่ครับพี่สวัสดีครับ
พวกมึงอ่ะก็ได้อยู่ร่วมในประวัติศาสตร์พร้อมๆกับกู ถ้ามันจริงอย่างที่มันพูดนะเหี้ยบ้านมันยังไม่มีปูนยังไม่มีปูนเลยสัตว์ ไปช่วยกันจับโจรให้ได้นะไอ้เหี้ย พวกมึงไปช่วยกันจับโจรให้ได้นะ แชร์แม่งไปเลยไอ้สัตว์ กูสงสารมัน มันจะจริงไม่จริงไม่รู้อะแต่กูสงสารมันบ้านมันยังไม่มีพื้นเลยเหี้ย บ้านมันยังไม่มีปูนเลย โอ้ยมึงไปช่วยกันจับโจรกูก็ไม่รู้ว่ามันอยู่จังหวัดอะไรด้วยไอ้เหี้ย กูไม่ได้หิวแสงหรอก กูไม่ได้อยากดัง กูสงสารคน ถ้าเกิดว่าแดงอินโดต้นนี้แม่งเสือกไปอยู่ใน สวนใหญ่สักสวนหนึ่งแม่งมีเป็นร้อยต้นนะกู เลื่อนผ่านเลยไอ้เหี้ย กูเลื่อนผ่านเลย กูไม่ไปแตะไม่ไปยุ่งหรอก แต่กูอ่านข้อความแล้วกูรู้สึกเหี้ยกูอยากเข้าไปช่วยถ้ามันเป็นแบบนั้นจริงก็คือถือว่าของโจรนะใครที่ซื้อต้นกล้วยต้นนี้นะครับ ผมอยากให้ต้นไม้มันเปลี่ยนชีวิตคนไม่ใช่อะไรหรอกจริง ผมอยากให้ต้นไม้เปลี่ยนชีวิตคน ผมอยากให้คนเข้าใจว่าจริงๆแล้วต้นไม้มันสามารถเปลี่ยนชีวิตคนได้นะ ไม่รู้แหละ ผมรู้สึกว่าต้นไม้มันเปลี่ยนชีวิตคนได้